ปู-ไปรยาอวดลุคแซ่บซัมเมอร์ แง้มข่าวดีเดินหน้าลุย cast หนังฮอลลีวูดเรื่องใหม่ เผ็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนางเอกสายอินเตอร์ปู-ไปรยา สวยเกินต้านไม่มีแผ่วจริงๆ หลังปิดกล้องหนังฮอลลีวูดบู๊สนั่นโลก Paradise City ประกบซุปตาร์ในตำนานจอห์นทราโวลตาและบรูซวิลลีสเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ซุ่มเงียบถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอินเตอร์ รอเซอร์ไพรส์แฟนๆที่ประเทศไทยอีกเพียบ ซึ่งช่วงนี้ตรงกับซัมเมอร์สุดฮอตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ปูเลยขอแพ็คกระเป๋า บินไปทำงานต่อที่แคลิฟอร์เนีย ล่าสุดเลยขอปล่อยเศษภาพขยี้ใจรัวๆ ลงไอจีส่วนตัวใส่บิกินี่สีดำเซ็กซี่เรียกเรตติ้งเบาๆ และวันพีซสีเขียวสุดตาร์ดโดยช่างภาพฝีมือจากฝั่งอเมริกางานนี้ลีลาปู-ไปรยา เรื่องเซ็กซี่ไว้ใจได้ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง โพสแอคชั่นสู้ตาย กลายเป็นกระแสชื่นชมเต็มไอจีจากคอมเมนต์ของหนุ่มๆและสาวๆที่ยังซูฮกเรื่องการดูแลตัวเองของปู ขยันปั้นหุ่นแซ่บสถานทรวงสะโพกดินระเบิดมากๆ งานนี้สืบทราบเพิ่มเติมมาว่าตอนนี้ปู-ไปรยากำลังเทคิว เทคอร์สเรียนการแสดงเพิ่มเติมกับมืออาชีพที่แวดวงฮอลลีวูดเพื่อเพิ่มเติม skill การแสดงอีกขั้นหนึ่ง พร้อมกับเดินสาย casting งานภาพยนตร์ต่างประเทศ และภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ผู้สร้างและค่ายหนังดัง ต่อสายตรงจองตัวปู-ไปรยา นักแสดงสัญชาติไทยคนนี้ไป casting อีกเพียบ ณ จุดนี้รอลุ้นได้เลยว่า ยี่ห้อความแซ่บ inner นัวๆแบบฉบับปู-ไปรยาได้ไปไกลแน่ๆในวงการฮอลลีวูดขอขอบคุณภาพปู-ไปรยาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวเมเนเจอร์ออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ